Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปปี้ก็จะสอนวรรณยุกต์ในภาษาจีนค่ะ วรรณยุกต์นะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเชิงเตี้ยวเชิงเตี้ยวเชิงเตี้ยวในภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกันนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เรามาทบทวนสระหลักนะคะ หรือว่าสระเดียว单韵母กันก่อนดีกว่า มีกี่ตัวจำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมดหกตัวนะคะ เดี๋ยวลิ้วกับลิ้วก็คือหกนั่นเอง มีตัวอะไรบ้าง เรามาทวนกันค่ะ第一个是 R O E I U U จำได้ใช่ไหมคะเนาะมีทั้งหมดหกตัวนี้ ตอนนี้นะคะป๊อปปี้ก็จะผันแบบนี้นะคะ ผันตามสระเดี่ยวเหล่านี้นะคะ เริ่มจากสระวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งกันก่อนละกัน เริ่มจากตัว R ก่อนนะคะ เวลาผันก็ผันแบบนี้ค่ะ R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  ลองใหม่นะคะ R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  อืม R นะคะ มันก็จะเป็นเสียงแบบตรงๆแบบนี้ R นะคะ R จะเป็นเสียงต่ำ แล้วขึ้นไปเสียงสูง R R ส่วนเสียงที่สามนะคะ มันจะเป็นจากเสียงกลางลงต่ำแล้วขึ้นสูงนะคะ R R R และเสียงที่สี่จะเป็นเสียงจากเสียงสูงลงต่ำนะคะ R R R 再来一遍哦。 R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  นี่โอเคไหมคะ คราวนี้ถ้าเรานำมาเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะ เทียบให้ใกล้เคียงที่สุด ถ้าเป็นเสียง R R ก็เทียบเหมือนกับเสียงสามัญของภาษาไทยเรานี่แหละค่ะ ส่วนเสียงที่สอง R R ก็เหมือนเสียงไม้จัตวาของภาษาไทยนะคะ ส่วนเสียงที่สาม R R ก็เหมือนไม้เอกในภาษาไทย และเสียงที่สี่ R R ก็เหมือนเสียงไม้โทของภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่านะคะ อย่ายึดติดแบบต้องเหมือนกันตลอดเวลา เหมือนเป๊ะเทียบได้เหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่าคนละภาษา เพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ว่าป๊อปปี้ก็เทียบแบบที่ใกล้เคียงที่สุดให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่ง่ายต่อการเรียนนะคะ อ่ะ งั้นเราไปผันตัวต่อไปค่ะ ถ้าเป็นสระเสียงตัวนี้ต้องออกเสียงว่าไงคะ 对了เสียงเออเออคราวนี้มาผันกันค่ะ เออ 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 ถูกต้อง ตัวต่อมาตัวนี้คือตัว อืม ตัว e 对了และ e e อี อี很好ตัวต่อมาค่ะ อู对ตัวอู来อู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 很好很好好这是什么呢鱼对了鱼อย่าลืมเวลาออกเสียงตัวยูก็เสียงอีปากอูนะคะเทคนิคการสอนกลับไปดูที่คลิปที่สองได้เลยนะคะอ่ะเรามาผัดเสียงพร้อมกันค่ะยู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 อีกครั้งหนึ่งไหม再来一遍好不好来鱼鱼雨玉太棒了เยี่ยมมากทุกคนออกเสียงตามแบบนี้เก่งมากค่ะอ้าวคราวนี้นะคะมันจะมีอีกวรรณยุกต์อีกเสียงหนึ่งที่มันไม่มีวรรณยุกต์คือมันไม่มีอะไรวางอยู่บนคำที่ผสมเลยนะคะนั่นแหละเขาเรียกว่าเสียงเบาเสียงเบาในภาษาจีนใช้คำว่าชิงเซิงชิงเซิงชิงเซิงก็คือเสียงเบานั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้องออกเสียงเบาๆและสั้นๆนะคะเบาๆและสั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะ注意听哦ตั้งใจฟังนะคะอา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 เอ๊ะตัวที่สองนะคะเออนะเออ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 คราวนี้นะคะเราก็มาดูกฎการเปลี่ยนวรรณยุกต์เสียงที่สามกันค่ะในกรณีที่เราเจอวรรณยุกต์เสียงที่สามกับสามเนี่ยนะคะก็คือสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะคะเราจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สองส่วนตัวหลังยังเหมือนเดิมคือเสียงที่สามนั่นคือสาม สามเปลี่ยนเป็นสอง สามเรามาดูตัวอย่างกันค่ะอย่างเช่นคำนี้ค่ะตริงนั่นคืออะไรเอ่ยหนีหาหนีหาใช่ไหมคะแต่เวลาที่เราอ่านนั้นเราจะไม่อ่านว่าหนีหาเราจะอ่านว่าหนีหาหนีหาคือเราต้องเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สองใช่ไหมคะดูตัวอย่างที่สองอย่างเช่นคำนี้ค่ะ水果水果เราจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สองคือ水果水果ที่แปลว่าผลไม้นะคะและตัวต่อมาตัวนี้คือ可以ใช่ไหมคะ可以可以แต่เราจะอ่านเป็น可以可以ที่แปลว่าสามารถหรือได้นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อมาคือตัวนี้อะไรเอ่ยสีสอ สี จ๋อแต่เราจะอ่านเป็นสี จ๋อสีจ๋อที่แปลว่าอาบน้ำนั่นเองค่ะเห็นไหมคะคือถ้าเพื่อนๆนะคะเห็นวรรณยุกต์เสียงที่สามกับสามมาเจอกันเราจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงที่สองข้างหลังเป็นเสียงที่สามเหมือนเดิมค่ะแล้วคราวนี้นะคะเรามาดูคราวนี้นะคะเรามาดูวิธีการสะกดคำพินอินกันค่ะเริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย โม อา มา ลองผันเสียงกันดูนะคะมา มา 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 เยี่ยมมากค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ เด อี ตี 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 ตี很好นี่ล่ะคะเท อู ทู ทู ถู ถู ทูเยี่ยมมากค่ะแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะคะ ซือ ไอ ไท ไท ไถ ไถ ไท เห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะค่อยๆผันค่อยๆผสมกันไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอตัวนี้ล่ะ แซด เอช ออกเสียงยังไงคะจืจืต้องม้วนลิ้นขึ้นไปนะคะแล้วตัวหลังคืออะไรคะ e เหรอคะใช่ค่ะมันคือเสียงตัว e แต่ว่าถ้ามันตามหลังตัวจืตัวนี้นะคะมันจะต้องออกเสียงเป็นสระอือค่ะเพราะฉะนั้นจื อือก็เป็นอะไรคะจื จือือจื จื จื จืจื对了เพราะว่ามันคือกฎค่ะถ้าเราเห็นตัว e ตัวนี้นะคะวางหลังจืชื่อชื่อ 日 ซซซแล้วมีตัว e ตามหลังนะคะตัว e มันจะออกเสียงเป็นเสียงของอือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเป็นตรงที่จะต้องจำให้แม่นเลยเพราะว่าถ้าอ่านเป็นเสียงสระอีมันก็จะผิดนะคะให้อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นตัวนี้ ตึงออกว่าไงเอ่ยชื่อกับตัวอะไรคะตัว e แต่ว่ามันต้องออกเป็นเสียงสระอือใช่ไหมคะอ่าก็เป็นชื่ออือชื่อ ชื่อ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 对了เหมือนเวลาที่เราออกเสียงคำว่า吃饭吃饭ที่แปลว่ากินข้าวนั่นเองไงคะ吃ก็คือกินนะคะโอเค และป๊อปปี้ก็ได้สอนการออกเสียงพินอินครบแล้วทั้งพยัญชนะเชิงหมู่สระยื่นหมู่และเชิงเตี้ยววรรณยุกต์ครบหมดแล้วนะคะรวมถึงการผสมพินอินด้วยยังไงก็ต้องกลับไปฝึกฝนนะคะท้อได้ท้อแท้ได้แต่อย่าล้มเลิกนะคะพยายามต่อไปค่ะถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยตรงไหนนะคะสามารถที่จะสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะป๊อปปี้ก็มีเวลาก็จะรีบมาตอบให้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามป๊อปปี้ที่ Facebook ได้เลยนะคะก็ตามที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะก็ไปที่นู่นก็จะมีการอัปเดตความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนทุกวันเลยค่ะแล้วก็ยังมีทั้งใน Instagram แล้วก็เมยไพสำหรับเพื่อนๆที่เรียนภาษาไทยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามชมป๊อปปี้ได้เหมือนกันนะคะที่เมยไพป๊อปปี้จะมีการอัปเดตคลิปสอนภาษาไทยที่นั่นทุกวันเหมือนกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปของป๊อปปี้นะคะ谢谢大家的收看，再见。